สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่หนึ่งนะคะพ่อครัวของเรานะคะนี่วัตถุดิบจากบุญเพนพุทธแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีเจ้าภาพเอามาร่วมด้วยนะคะ
ไข่พะโล้วันนี้ของเรามีไข่พะโล้
วันนี้ของเรามีไข่พะโล้
มีน้ำพริก
มีน้ำพริกปลาร้านะคะ
ปลาร้า
อันนี้ของทุกๆท่านนะคะได้ร่วมกันนะคะมานะคะออกเสบียงออกกองกลางลงครัวนะคะเลี้ยงพระและโยคีผู้ปฏิบัติธรรมนะคะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดพระทันตะนะคะวันนี้ก็มีเจ้าภาพนำอาหารมาร่วมมากมายเลยนะคะน่าชื่นใจนะคะอนุโมทนาสาธุกับพวกเราแล้วก็ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านด้วยนะคะก็มาร่วมบุญนี้ได้นะคะร่วมบุญส่งเสบียงนี้ได้เราส่งเสบียงวัตถุดิบเข้าโรงครัววัดทุกสัปดาห์นะคะ เป็นบุญเป็นกุศลมหาศาลแม้เราปฏิบัติธรรมอยู่นะคะก็จะเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมด้วยก็จะทำให้สัมมาอาชีพของเราเนี่ยมันเอื้ออำนวยมีสภาพคล่องเมื่อคล่องตัวมันก็ไม่เครียดเนาะเมื่อไม่เครียดก็จะได้ปฏิบัติธรรมกันได้ โล่งๆขึ้นเนาะเวลามันเครียดเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็ทับถมไปหมดนะคะดังนั้นตั้งใจให้ดีกับการทำบุญเพลพุทธตั้งใจให้ดีอย่าทำแค่สักๆแต่ทำโอนก็ไม่ได้โอนเงินไปก็เหมือนกับสักๆแต่ทำแต่ไม่อิ่มเอิบนะคะไม่อิ่มเอิบไม่น้อมใจจริงๆนะคะมันก็ไม่มีอานุภาพนะถามว่าบุญได้ไหมได้แต่ว่าอานุภาพมันไม่ยิ่งใหญ่นะคะถ้าเกิดใจเราอ่ะมันมีกุศลประกอบด้วยกับการทำบุญอ่ะบุญมันจะแบบ เปล่งรัศมีเนาะมีอานุภาพมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ย เสด็จพ่อให้เราทำบุญนี้ประจำสม่ำเสมอเป็นอาจินกรรมอาจินกรรมคือทำย้ำๆซ้ำๆเวลาเดิมนะคะทำกิจการบุญเดิมๆนะคะแต่ว่าใจเราเนาะใจเราอย่าเฉยใจเราอย่าเฉยเมยกับบุญซ้ำๆเดิมๆว่าไม่ได้มีผลอะไรเลยนะคะตรงเนี้ยมันต้องดูที่ใจเนาะถ้าใจของเรามันก็รู้สึกแบบยังไงอะก็ทำไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยแช่มชื่นน่ะตรงเนี้ยมันจึงทำให้บุญมันไม่ครบองค์ประกอบนะคะมันไม่มีความแช่มชื่นในตัวบุญเนาะดังนั้นก็อย่าลืมตรงนี้อย่าลืมทำจิตทำใจให้มีกุศลด้วยมาร่วมบุญกับพี่มิ้นและเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาและเหล่าคณะสัมมาเทวดากันได้นะคะบัญชีก็ติดตามได้ที่โพสต์ของเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยนะคะอยากให้ทุกคนมาทำบุญนี้เพื่อตัวทุกท่านเองนะคะได้ทำบุญเดี่ยวร่วมกับคณะเสด็จพ่อ จะได้มีบุญกับเสด็จพ่อเยอะๆด้วยนะคะ